ประเด็นต่อไปนะคะไปดูสถานการณ์ต่างประเทศค่ะรัสเซียปัดรายงานสื่อสหรัฐลั่นไม่มีแผนเจรจากับยูเครนที่กาตาร์ค่ะ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากกรุงมอสโกประเทศรัสเซียว่าจากกรณี The Washington Post เผยแพร่รายงานโดยอ้างข้อมูลจากแหล่งข่าวว่ารัสเซียและยูเครนเตรียมส่งคณะผู้แทนเจรจาเดินทางไปยังกาตาร์ภายในเดือนนี้เพื่อหารือเกี่ยวกับการจัดทำข้อตกลงที่ต่างฝ่ายต้องระงับการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานของอีกฝ่ายค่ะ รายงานของ The Washington Post นะคะระบุด้วยว่าทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องมุ่งหวังให้การพบหารือครั้งนี้ปูทางไปสู่การเจรจาหยุดยิงในอนาคตแต่แผนการเจรจามีแนวโน้มสะดุดเนื่องจากยูเครนเปิดฉากปฏิบัติการทางทหารรุกข้ามพรมแดนไปยังภูมิภาคเคิร์กส์ทางตะวันตกของรัสเซียค่ะ ทางด้านกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียก็ออกแถลงการณ์นะคะว่ารายงานดังกล่าวไม่เป็นความจริงอย่างสิ้นเชิงเนื่องจากไม่มีอะไรให้ต้องเจรจากันขณะที่ยูเครนยังไม่มีความเห็นเรื่องนี้อย่างเป็นทางการ แต่ The Washington Post นะคะรายงานด้วยว่ารัฐบาลเคียฟแจ้งไปยังคนกลางในการเจรจาว่าการเจรจาที่กาตาร์จำเป็นต้องเลื่อนออกไปก่อนเนื่องจากวิกฤตการณ์ในตะวันออกกลางและการหารือระหว่างรัสเซียกับยูเครนจะเกิดขึ้นผ่านระบบทางไกลอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าวิดีโอคอลในวันที่ 22 สิงหาคมนี้ค่ะ อีกด้านหนึ่งนะคะทางด้านกองทัพอากาศยานยูเครนก็ออกแถลงการณ์ค่ะว่าสามารถทำลายสะพานข้ามแม่น้ำเซมใกล้กับหมู่บ้านสวันโนเยซึ่งห่างจากพรมแดนของยูเครนประมาณ 15 กิโลเมตรหลังเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้นะคะสามารถทำลายสะพานขนาดใหญ่แล้วก็เป็นสะพานแห่งสำคัญเพื่อข้ามแม่น้ำในเขตกวุชโคโวของภูมิภาคเคิร์กส์ซึ่งรัสเซียก็มีการออกมาประณามนะคะว่าเรื่องนี้ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนหนึ่งเป็นอาสาสมัครที่คอยช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ค่ะ